สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นำท่านผู้ชมทุกท่านนะครับชมฟุตบอลยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 นะครับ เรอัล มาดริดครับเล่นที่ซานติอาโกเบอร์นาเบลต้อนรับการมาเยือนอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับ นัดแรก ที่อัมสเตอร์ดัมนะครับ อาแจ็กซ์แพ้เรอัล มาดริด 1-2 นะครับทำให้นัดนี้ เรอัล มาดริดกุมความได้เปรียบค่อนข้างเยอะนะครับ นัดนี้เล่นในบ้านของตัวเอง สกอร์ที่เรอัล มาดริดต้องการก็ ไม่แพ้พวกเขาก็จะเข้ารอบนะครับหรือถ้าแพ้ก็ แพ้ 1 ประตูก็เข้ารอบนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขการเข้ารอบของเรอัล มาดริดเนี่ยดูดีกว่าส่วนอาแจ็กซ์แน่นอนว่าพวกเขาต้องมาเพื่อเก็บ ชัยชนะแน่นอนนะครับ นี่คือรายชื่อ11ตัวจริงของฝั่งเรอัล มาดริดนะครับผู้รักษาประตูเป็นทิโบกูตัวแผงหลังใช้ราเฟลวารานเซโอรามอส มาเซโลดานิคาบาข่าวตรงกลางเป็นโทนี่โครสลูก้าโมริสคาซิมิโร่ตัวรุกก็จะเป็นมาโคอาเซนซิโอแกริกเบลและคาริมเบนเซม่าส่วนอาแจ็กนะครับผู้รักษาประตูเป็นโอนาน่าแผงหลังก็จะมี เฟียซิเวอร์เดริช ทาเกลียฟิโก เวอร์แมนตรงกลางเป็นเดนนี่บินดูซานทาดิตซีเอส จอนเซน เซอร์นี่ ฮุนเตลานะครับตัวรุก3บนเป็นจอนเซนเซอร์นี่และฮุนเตลาครับเกมเริ่ม เรอัล มาดริดต้องบอกว่ากลุ่มความได้เปรียบค่อนข้างเยอะเอาดูตรงนี้ของอาเซนซิโอโอ้ผู้ตัดสินชี้เป็นจุดโทษแล้วครับโอ้โห ฟานซิเวอร์ไม่เห็นด้วยโอ้โห โอ้เรอัล มาดริดมาครั้งแรกแล้วได้จุดโทษแต่ว่าที่อาเซนซิโอ ฟานซิเวอร์ เข้าด้านหลังครับโอ้โหผู้ตัดสินเป่าไปแล้วครับจุดโทษของเรอัล มาดริด แกเร็กเบลดวลกับทางโอนาน่าโอ้โหไปถูกทางก็จริงแต่ว่าแกเร็กเบลเฉียบขาดจริงๆครับ แต่เรียดเข้าไปครับ 1-0 เรอัล มาดริดขึ้นนำครับ โอ้โห ไม่กี่นาทีครับ เรอัล มาดริดขึ้นนำไปแล้วทำให้สกอร์รวมตอนนี้ เรอัล มาดริดหนีอาแจ็กเป็น3-1แต่ว่าจะเข้าด้านหลังแล้วจุดโทษของทางแกเร็กเบลครับ โอ้โห คือเน้นเรียดไม่มีนั่นเลยครับโอ้โห บอลแทบไม่ค่อยลอยจากพื้นเลย แล้วโอนาน่าก็ ลอยไปปัดก็ ไม่ได้แล้วครับ 1-0 เรอัล มาดริดขึ้นนำ อาแจ็กซ์ เกมนี้อย่างที่เรียนท่านผู้ชมไป ไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับ เกมนี้โดนนำไปก่อนเท่ากับว่าต้องยิง2ประตูนะครับเพื่อต่อลมหายใจ คาเซมิโร่ โทนี่ครอสบอลฉลับมาเบเซม่าเล่นไม่ได้แล้วบอลของอาแจ็กซ์ครับทางขวาที่เซอร์นี่ไหลเรียดมาให้ที่ฮุนเตลาแพ้ว่า โดนดักโดยทางด้าน ฮาบาคาว ถูกมาแล้วนะครับฮุนเตลาคืนมาที่ตูซานทาดิสนะครับโอ้โห มาบอลไม่เข้ากรอบ โอกาสได้โต้ตอบขึ้นมาของทางอาแจ็กซ์ครับบอลสูงไปหน่อย สั้นๆครับกูตัว เซลลามอส คาบาคาว ไหลมาที่แกเล็กเบลเบลหนีได้ให้มาที่ทางคาเซมิโร่เปิด ไม่ถึงอาเซซิโอ บอลมา ทางขวานะครับเรอัล มาดริดยังได้อยู่คาบาคาวเปิด เบนเซม่าไหลมาที่คาเซมิโร่โอ้โหโอนาน่า ต้องปัดทิ้งออกไปครับดูเหมือนว่าจะฉลับด้วย มาเรื่อยๆครับทางด้านเรอัล มาดริดดูกันอีกครั้งครับจังหวะหลุดขึ้นมา ว่าน่าจะโดนบล็อกด้วยนะครับ ก็เป็น โอ้เป็นลูกตั้งเตะนะครับ แหมเหมือนอาเซซิโอยิงออกไปเองนะครับ แมทมันไหลไม่ผ่านครับ แล้วโอ้โหเรอัล มาดริดจะได้สวนด้วย อาเซนซิโอ โดน ทำฟาวครับ เหมือนจะมี ต้องเคลียร์นิดนึง เป็นจังหวะที่ทางด้าน CS นะครับ ไปเข้าข้างหลังใส่อาเซโซนี่ครับมีมือแล้วก็ตัดไปครับผู้ตัดสินมองว่าเป็นการทำฟาวล์ ฟรีคิกของ Real Madrid ครับโทนี่ครอสบอลฉลับ และเป็นลูกเตะมุมครับ โทนี่ครอสจะเป็นคนเปิดนะครับโทนี่ครอส สั้นๆกับอาเซซิโอโทนี่ครอสเปิดมา บอลโดนท่าน เกฟิโก้เคลียร์ออกมาแต่ Real Madrid ยังได้อยู่ มาเซโล ไปทางซ้ายที่อาเซซิโอไหลมาจะให้คาเซมิโร่ไม่ถึงนะครับ อาแจ็กจะได้สวนเซอร์นี่เล่นไม่ได้ โมริสออกขวามาเบลเบนเซม่ากระเด็กเบลซัดเลยครับโอ้โห2-0โอ้ ลูกยิงอันทรงพลังของแกเล็กเบลครับโอ้หมดสิทธิ์ครับทางด้านโอนาน่า โอ Real Madrid หนีอาแจ็กเป็น 2-0 ครับโอ้โห ประตูสุดสวยจริงๆครับของทางแกเล็กเบล โอ้ ซ้ายพิฆาตจริงๆครับเดี๋ยวดูกันอีกครั้งนะครับ จังหวะต่อบอลของมาดริด เบลซัดโอ้โห คือ ซัดแบบนี้ ผู้รักษาประตูคนไหนก็ไม่กล้ารับนะครับโอ้โหเฉียบขาดจริงๆเสาแรกนะครับโอ้โห เต็ม10น่าจะให้10ครึ่งเลยละครับโอ้เกินคะแนนเต็มด้วยคือมันสุดๆจริงๆครับลูกนี้ 2-0 โอ้โหอาแจ็กซ์หนทางที่จะเข้ารอบตอนนี้3ประตูโอ้โห แต่มาดริดก็ มาอีกครับโทนี่ครอสเปิดไปเบนเซม่ามง บอลคลุกคลิก CS ตัดไปได้ CS ให้เซนี่ CS อีกครั้ง ฮุนเตล่าไหลมาที่จอห์นเซ่นโดนดักโดยลูก้าโมดิชโทนี่ครอส ขวามาที่ทางคาบาคาวโมดิชเปิดมาให้แกเล็กเบลหักข้อมาเสาแรกไปเข้ามือโอนาน่า แล้วอาแจ็กซ์ได้สวนดูว่าจะมีประตูไข่แตกหรือเปล่า CS ดูซานทาดิส ฮุนเตลาเปิดมาแล้วโอ้โห CS ไม่ถึงครับแต่ว่า อาแจ็กก็ยังได้เตะมุมนะครับ ลูกเตะมุมโดยทาง CS เปิดมาเสา2อุ้ยแถว2โอ้โหเจลาแพ้ ทางด้านโกตัวได้ออกแรงเซฟนะครับ อาแจกมาใหม่ อ้าวล้ำ นิดเดียวครับ ทางด้านแกสยันฮุนเตลา ตัวเปิดยาวแล้วเรอัล มาดริดเก็บได้ บอริสให้ บอลลึกไปถึงโอนาน่า เรอัล มาดริดก็เป็นแชมป์ รายการนี้ 13 สมัยนะครับ แต่ว่าก็เป็นโอ้โหแชมป์3สมัยติดกันเลยนะครับ3ฤดูกาลที่ผ่านมา ก็ยังไม่มีทีมไหนที่4 ครั้งติดดูเบนเซม่าโอ้โหโอนาน่าโอ้ super save ครับ โอ้โหมีเวลาด้วยครับเบนเซม่าแต่ว่ายิงไปติดเซฟของทางโอนาน่า อาเซนซิโอให้ เบนเซม่าครับ ลูกเตะมุมของเรอัล มาดริดครับโดยโทนี่โครสเปิดเสาสองแต่โคต้นมาเซโลโอ้โห เสาสองครับมาเซโลแต่ว่าไม่เข้ากรอบ โอ้โหขึ้นคนเดียวครับ มาเซโล อย่างแค่ 2-0 รวม2นัดตอนนี้ เรอัล มาดริดนำ 4-1 นะครับ อาเซซิโอให้มาเบนเซม่าเบนเซม่าจิ้มมา เบลเล่นไม่ได้ เป็นลูกทุ่มของเรอัล มาดริดแล้วครับ มาเซโลทุ่มให้มาจะให้อาเซซิโอ โดนดักก่อน ลูกทุ่มของเรอัล มาดริดอีกครั้ง มาเซโลทุ่ม มาเซโลตวัดไปโทนี่โครสเล่นไม่ได้นะเพราะว่าบอลมันแรง โอนาน่าครับสั้นๆกับเดลิชก็ ตกเป็นข่าวกับสโมสร ดังๆนะครับ ทั้ง โดยเฉพาะใน ลีกอังกฤษนะครับ ทีมใหญ่ก็ต่างสนใจในตัวเดลิช มาเซโลเปิด ทางด้าน อาแจ็กเก็บได้โดยเซอร์นี่ครับตอนนี้เซอร์นี่ เลี้ยงไปให้ฮุนเตลาขึ้นแล้วโอ้โหได้ซัดด้วยครับทางด้าน CS ไปเข้ามือกุตัว บอลตรงตัวด้วยแล้วจบครึ่งแรกครับ เรอัล มาดริดครับนำอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมอยู่2-0ผมพูดถึงสถานการณ์ตอนนี้ต้องบอกว่า โอกาสเข้ารอบค่อนข้าง เยอะแล้วครับ เกือบจะ 100% ก็ว่าได้ต้องดูว่าครึ่งหลัง อาแจ็กซ์จะกลับมาได้หรือเปล่านะครับ ครึ่งหลังครับอาแจ็กเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่น ดูซานทาดิส สโคนะครับลงไป นะครับเป็นตัวสำรอง ฝั่งซ้าย แกเรกเบล ไหลให้กับทางเบนเซม่า ให้เบล ขึ้นหน้าไม่ได้โมดิสเปิดมาเบลโอ้ แรงครับเบลเล่นไม่ได้ คาบาข้าว โทนี่โครส เกเรกเบลให้โมดิสเกเรกเบล คาบาข้าวไหลให้เบนเซม่าเลือกซัดเลยครับโอ้โห มาก็ไม่เข้ากรอบครับ ปั่นด้วยซ้ายครับของทางคาริเบนเซม่าดูครับเกเรกเบล ออกมาครับแล้วดูเบนเซม่า ไหลให้เมื่อกี้กับทางด้านคาเซมิโร่แล้วก็ จบที่เบนเซม่านะครับ แล้วตัดได้อีกแล้วเบนเซม่าให้อาเซซิโอเบนเซม่าไหลให้เกเรเบลลุ้นแฮตทริกโอ้โห มาโอนาน่าไม่ยอมครับโอ้โห อ้าวมีจังหวะปะทะ เล่นต่อครับผู้ตัดสิน ไม่ว่าอย่างไร เบนเซม่า ไหลที่เกเรเบลเพื่อแฮตทริกโอ้โหก็ยังไม่ได้แม่โอนาน่า ถือว่าปัดออกมาได้ครับ เกเรเบลก็ยิงไปตรงตัวด้วย คาบาคาว เปิดมาอ้าวโมริสขวาโมริสดูว่าโมริสเลือกอย่างไรโมริสไป <laughs> แล้วซัดติดบล็อก เซเยส มาที่เซอร์นี่ เวตมัน มุนเตลาให้เวตมันอีกครั้งว่าไปติดคาเซเมโร อาซิโดอ้าวทางด้าน เจเซนถึงก่อน เซอร์นี่ติดมาเซโลอ้าวยังได้อยู่ซีเยสไหล ก็เกมรุกของอาแจ็คก็ยังทำอะไร มาดริดยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ นี่เดวิดเนเรสครับลงไปแทนเซอร์นี่ ซีเยสดีดขวามา เนเรสมาเซโลฟาวครับเป็นฟรีคิกของทางอาแจ็กซ์ โอ้มีเหลืองด้วยครับ มาเซโล Real Madrid เองก็พยายามไปอธิบายให้ผู้ตัดสินนะครับแต่ว่า แจกไปแล้ว มาเซโลตัวไปเหลืองฟรีคิกของอาเจซีเอสเปิดขึ้นไป โดนมงเคลียร์ออกมา ตรงนั้นเบนเซม่าเก็บเบนเซม่าดีได้โอ้เบนเซม่าอะไรให้อาเซซิโอ คืนเบนเซม่าแล้วชิงมาที่อาเซซิโออีกครั้งอาเซซิโอ ไหลมา เป้าหมายที่แกเรตเบลครับมาไม่ถึง ได้ทุ่มครับ Real Madrid เมสโลทุ่มให้เบล เบนเซม่าซัดเลยครับโอ้โหแล้วเบล ได้เตะมุมครับ โอ้เบนเซม่าเจ้าตัวเสียดาย เบล พยายามจะตามเล่นต่อครับ บอลออกไปก่อน บอลโดนเบลออกนะครับ โอ้โห เราดูเมื่อสักครู่นี้หนึ่งว่า บอลออกไปแล้วนะครับ เบลแฮตทริกได้หรือเปล่าเบลซัดมา ก็ไปตรงตัวโอนาน่า โอ้ดูเหมือนเกเรตเบลนี่กระหายแฮตทริกเหลือเกินนะฮะ มอนเตล่า เอาบอลอยู่ที่ซากิโร่ ก็แนวรุกของ อาเจกก็ถือว่ายังเล่นงานมาดริดไม่ได้นะครับ ไปไม่ถึงพื้นที่สุดท้ายก็ไม่ได้จบอีกด้วย มาเซโลแล้วเปิดมาโดนเคลียร์ ดุซานทาดิสมาบอลอยู่ที่ทางสโคไม่ผ่านคาบาคาว ก็ยังเอาตัวรอดมาได้ครับ เปิดข้างหน้าอ้าวโอ้อาเซโอเก็บ จังหวะเอาลงนี่โดนด่าก่อนครับ อ้าวบอลหลุดมาที่เนเลสโอ้โหจะ ตีไข่แตก เนเลสยิงออกไปเองครับ โอ้ ประตูไข่แตกยังไม่มาครับ ซัดด้วยซ้ายครับโอ้ก็ใกล้เคียงครับ บอลเข้ากรอบเนี่ยอาจจะมี โอกาสได้ลุ้นนะครับ เอาวินิซุสจูเนียร์ครับลงไปแทนอาเซโยส ส่วนอาเจกเอาเดจองลงไป เบเซฮา คาบาคาวให้ที่โมริสดีดไปเบนเซม่าเล่นไม่ได้เลยครับเพราะว่าบอลมันแรงเหลือเกิน โอนาน่า เปิดขึ้นมาครับ บอล เรอัล มาดริด ตรงกลางเนี่ยเก็บได้หมดเลยนะฮะ ดูว่าจะมีประตูใครแตกหรือเปล่าหุ่นติลาไปแล้วครับ โดนบีบทำให้ต้องตัดสินใจรีบยิงครับก็ไปเข้ามือทิโบโกตัว คาเซมิโร่ ไปขวาเบล ทารินก็อาจจะล้ำแต่ว่ายังได้อยู่ครับเบนเซม่าจับยาวไปหน่อย เรอัล มาดริดมาอีกแล้วเบล ให้เบนเซม่าบอล จะให้เวนิซุสจูเนียร์ไม่ถึง มาเซโลหนุนไปอีกที่ โดนเคลียร์ เดยองไปครับเดยอง เบียดกับทางด้านโทนี่โครส โทนี่โครสเอาชนะไปได้โทนี่โครสวน คืนกลับไปที่ทางโกตัว ทิโบโกตัว เบลเก็บ ก็เล่นไม่ได้เบลตัดได้ครับเวนิซุสจูเนียร์ฟาว โอ้ใบเหลืองครับเดลิส นี่ครับ จังหวะที่เวนิซุสจูเนียร์จะไปครับเวนิซุส โดนเดลิสโอ้โห สไลด์เต็มๆเลย เบนเซม่าเก็บได้เบนเซม่า หรือว่าจะได้สวนไหมอาแจ็กก็ไม่ทันละครับเรอัล มาดริดครับเอาชนะอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมได้2-0นะครับ2ประตูจากแกเล็กเบลทั้ง2ลูกเลยนะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับของจริงคืนวัน อังคารที่5 กุมภามีนาคมนะฮะ มีนาคมแล้ว <laughs> ก็ คู่นี้ครับแข่งกันในเวลา ตี 3นะฮะ ตามเวลาบ้านเรานะครับก็ติดตามมาได้ทางช่องโกเนาะ เว็บไซต์โกนะครับ สำหรับผู้นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ก็คอยมาดูว่าของจริงจะจบแบบไหนแต่ ดูแล้วธุรกิจน่าจะไม่ได้มีปัญหานะครับ เนาะโอเคก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับผม ก็คอมเมนต์ติชมกันได้ ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ